สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากินปลาทูนะ มากินปลาทูกับข้าวเหนียวเด้อ นี่ค่ะ เรามากิน แล้วก็มีพริกด้วยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะ แล้วมีผัก เห็นไหมผักเยอะเลย กินผักด้วยกันนะ กินผักกับปลาทู รู้ไหมว่าปลาทูตัวละเท่าไหร่ กินกับข้าวเหนียวนะวันนี้ ปลาทูตัวละห้าสิบบาทนะนี่ ปลาทูห้าสิบบาท นี่ มีก้างไหม มีอยู่ มีเราต้องระวังอีกอ่ะ อือหือ อร่อยนะ กินปลาทูอร่อยนะ อืม นี่พริก พริกดดสดเราดองกับปลาร้า ดองกับปลาร้า ผักเราก็ ผักเล่นฟ้า เขือม่วง อร่อยมาก อืม พริกแดง เผ็ด อือหือ อือ อร่อย กินด้วยกัน โอ้ สะอึกแตงกวาด้วย โอ้ย สะอึก มีก้างต้องระวังอ่ะ ต้องกินไข่ด้วยนะ ไข่แดง กินแบบเนี้ย ใช้มือ โอเค แค่นี้ค่ะ